การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรา แต่มันยากที่จะทำใจ ที่คนเราหนึ่งคนอันเป็นที่รักต้องจากไป คะซั้นคนเฮาเสียใจก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เฮาซั้นตั่ว แต่ว่าเสียใจแล้วก็อย่าลืมสติ ลุกตื่นขึ้นมา ล้มบ่ลุกทั้งๆ ที่ยังหายใจ เขาสิซาสมน้ำหน้า ลุกขึ้นมาสู้ต่อตามมนุษย์โลกที่ยังมีลมหายใจ อย่าให้ไผดูถูกได้ เฮาเป็นคนบ่แม่นหมา เฮาเฮ็ดดีแล้ว แต่เขายังนินทา กะซ่างเสียงนกเสียงกา เอาหูไปนา เอาตาไปไล เฮาสิชนะได้ บ่แม่นคำเว้าคำจา แต่อยู่ซื่อๆ กะชนะ เดี๋ยวเขาสิเบิดค่าไปเอง